กฐินทั่วไทยรวมใจชาวไทยทั้งพ้องเหนือกลางใต้อีสานจับจองเป็นเจ้าของบุญนี้ร่วมกัน แจ้งข่าวเชิญชวนทุกส่วนร่วมใจสร้างบุญไม่หวั่นทอดกฐินบุญที่สำคัญพ้องชนร่วมกันสร้างบุญ กฐินบุญนี้สามัคคีพร้อมเพรียงสดใส สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญลังไหลให้ใจปรีดา วัดวาอารามมีศีลและธรรมงดงามล้ำค่าเป็นศูนย์รวมดวงใจประชาปลื้มกันทั่วหน้าสุขสันต์ กฐินเมืองไทยแผ่ไปทั่วแดนสยามใจทุกคนผ่องใสงดงามเปรียบดังใจของชาวสวรรค์ สืบทอดศรัทธาพระศาสนาฟื้นฟูหมายมั่นทอดกฐินเป็นบุญสำคัญขอเชิญทุกท่านสร้างบุญ ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
สุขใจ เหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกลแสนยาว จะก้าวเท้าเดินจนถึงปลายทาง
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้า
ถึงเวลา มหากาลทาน สุขสรานเบิกบานจิตผ่องใส พระท่านจำพรรษา เข้าถึงธรรมภายใน ตามพระธรรมวินัย ครบไตรมาสดี โน้มบูชา ถวายผ้ากฐิน ทุ่มชีวิต ติดตามสร้างบุญนี้ บุญเนอบุญสดใส ใจเอ๋ยใจสุขี
บัดนี้ ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ขออัญเชิญภูมิเทวา ผู้สิงสถิต ณเนินดิน โขดหิน แลพื้นดิน รุกขเทวา ณพฤกษาใด
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
สะภาริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวระทุสัง
กาฐินะจีวรทุสัง
สังฆสัง
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวร กฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ก็แลผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของบริสุทธิ์ ประดุจเลื่อนลอยมาทางนภาอากาศ แล้วตกลงณท่ามกลางสงฆ์ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้ว เห็นสมควรมอบให้แก่ พระบุญรัตน์ ฐิตปสาโท ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจกระทำกฐินภารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
สุขใจ เหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อิมัง
อิมัง
จตุปัจจยาธิกัง
จตุปัจจยาธิกัง
ไทยธัมมัง
ไทยธัมมัง
สปะริวารัง
สะปะริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
มะยังภันเต
มะยังภันเต
เอตังโฆสนายันติ
เอตังโฆสนายันติ
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
พุทธศาสนิกานัง
พุทธศาสนิกานัง
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญใหญ่
ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญใหญ่
ได้ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย
ได้ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย
สามหมื่นวัด
สามหมื่นวัด
ขอเชิญท่านมาทำบุญกฐินสามหมื่นวัดทั่วไทยสุขใจทั่วหน้า พระพุทธศาสนารุ่งเรืองแผ่ไกลร่วมทอดกฐินทั่วท้องถิ่นไทยชาวพุทธเรามารวมใจร่วมแรงกันสานศรัทธาพระศาสนามั่นคงสืบไป สามหมื่นวัดกฐินทั่วไทย บุญหลั่งไหลไปทั่วแผ่นดิน ความสุขล้นไปทั่วทุกถิ่น ด้วยบุญกฐินมหากาลทาน
ขอเชิญท่านมาทำบุญกฐินเตรียมกายและใจ ผ่องใสเบิกบานชวนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมาสร้างบุญญาถวายกฐินด้วยใจชื่นบาน ขอบุญกุศลหนุนนำชีวิตรุ่งเรืองสูงส่งคำจนให้สุขสบาย
สามหมื่นวัดกฐินทั่วไทย บุญหลั่งไหลไปทั่วแผ่นดิน ความสุขล้นไปทั่วทุกถิ่น ด้วยบุญกฐินมหากาลทาน
ขอเชิญท่านมาทำบุญกฐินสามหมื่นวัดทั่วไทยสุขใจทั่วหน้า พระพุทธศาสนารุ่งเรืองแผ่ไกลรวมทอดกฐินทั่วท้องถิ่นไทย
ชาวพุทธเรามารวมใจร่วมแรงกันสานศรัทธาพระศาสนามั่นคงสืบไป
สามหมื่นวัดกฐินทั่วไทย
สามหมื่นวัดกฐินทั่วไทย
บุญหลั่งไหลไปทั่วแผ่นดิน
บุญหลั่งไหลไปทั่วแผ่นดิน
ความสุขล้นไปทั่วทุกถิ่น
ความสุขล้นไปทั่วทุกถิ่น
วันนี้ก็ปลื้มปิติเพราะว่ามีผู้คน มาร่วมงานกิจกรรมเนี่ย ในจังหวัดแพร่มาทุกอำเภอ แล้วก็มีพระ นะครับ มาจาก วัดใหญ่ มาจากวัดในพื้นที่ นะมี ก็ทำให้รู้สึกว่าเรา ได้แสดงความ สามัคคี ทั้งพระทั้งฆราวาส มาร่วมงานบุญการกุศลในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ กิจกรรมนี้เป็นการทอดกฐินเนี่ย นะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรามาร่วมกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความยั่งยืนถาวร ยิ่งขึ้นนะครับ
คือครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสที่นี่ค่ะแค่ก้าวเท้าลงจากรถ เมื่อเท้าเหยียบบนพื้นดินก็มีความรู้สึกเลยว่าที่นี่คือที่ที่เราจะต้องมาทำบุญที่นี่อะค่ะ เป็นความรู้สึกลึกๆภายในค่ะ เราก็เลยได้ทำบุญที่นี่มาตลอดต่อเนื่องค่ะเริ่มตั้งแต่วันอาสาฬหบูชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ วันนี้คือประทับใจตั้งแต่ตอนตั้งขบวนแล้วค่ะ คือในใจ ในกลาง นึกถึงแต่ภาพ ที่เราถือ พาน ถุงทองปัจจัยของพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะแล้วมันมีความรู้สึกเหมือนไม่มีตัวเราแต่มันจะแบบมันจะเบาๆโล่งๆอ่ะเหมือนเดินแบบเบาๆเบาๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเห็นว่า บารมีของหลวงพ่อธัมมชโยเนี่ยได้ เผยแผ่สร้างกระจายไป ไปทุกทั่วพื้นที่ ของทั้งจังหวัดแพร่แล้วก็จังหวัดอื่นๆด้วยทั้งสามหมื่นวัด
ดีใจที่ได้ร่วม บุญกับหลวงพ่อในสามหมื่นวัดในทุกๆปี แล้วก็เราจะก็ขอน้อมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ ที่มีบุญแบบนี้ให้พวกเรา พูดแล้วน้ำตาจะไหล ไม่อย่างนั้นเราไม่ได้ทำขนาดนี้แต่ก็เราก็จะมี ทำมานานเป็นหลายสิบปีมากเนาะ แล้วก็ ปลื้มค่ะ
ในนามลูกพระธรรมจังหวัดแพร่ลูกกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาให้ลูกได้มารับบุญใหญ่ในครั้งนี้ลูกกราบขอน้อมถวายบุญใหญ่ในครั้งนี้แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโยที่เป็นที่รักยิ่งของลูกๆและชาวโลกค่ะ
มหาเศรษฐีคู่บุญ ไม่มัวทำใจ จะทำเร็วพลัน มหาเศรษฐีคู่บุญ